มาเย็นๆนะคะวันนี้มากัน <laughs> เด็กเล่นได้ยังกันเด็กน้อย <laughs> ขำเด็กน้อยตีลังกานะพี่น้องอยู่กับเด็กน้อยก็มีความสุขดีเนาะ สบายกายสบายใจนะ เขาเล่นกันนะเด็กๆ สวัสดีตอนเย็นนะคะตอนนี้เวลา วันพุธ17 น.นะคะวันนี้โอ้ หลักเลข17นะคะ จะได้เดินทางไปเด้อพี่น้อง มาเลี้ยงวัวชมทุ่งนะคะวันนี้ เดือนนี้ข้าเคยไปทำสองมือข้าเคยวันดำ เมื่อยามฝนทำหน้า สวัสดีแม่น้องค่ะขอบคุณแม่น้องนะคะแวะมาชมทุ่ง ไม่เห็นครับ เอาอะไรคะใส่ถุงไว้ลูกใส่ถุงปุ๋ยไว้นู่นใส่ถุง เอ้ามาวางให้ยาย ขอบคุณแม่น้องนะคะที่แวะมาทักทาย มาดูวัววัวออกลูกแล้วคลอดลูกแล้วนะ ออกมายังลูกมันออกมายัง นอน <laughs> เขากินอะไรกินเกลือเหรอกินอะไรนะ กินเกลือแร่นะ บำรุงเกลือแร่นะคะวัวกินเกลือแร่เด้อนั่นเด้อ เห็นบ่ อาหารเสริมของวัวนะคะ สมัยเราเลี้ยงไม่มีนะคะแบบนี้นะ นี่เขากำลังกินอย่างฟินนะคะ นี่เกลือแร่นะ เดี๋ยวขึ้นสูงนะลูกตก เห็นไหมแม่น้องวัวกินเกลือแร่บ้านแม่น้องมีแบบนี้ไหม แขวนเกลือแร่ให้เขากินนะคะ กำลังคลอดลูกใหม่บำรุงนะปกติก็ให้กินอยู่แล้ว นาเดือนนี้ก็เคย สองมือข้าเคยหว่านดำ เมื่อยามฝนพรำหน้าตก เพลงอะไร มาร้อยไถแปร เสียงไม่มีหรอคะ ร้อยไถแปร ขอบคุณ3 ล้านดวงตานะคะ <laughs> เห็นไหมคะทุกคน เขาก็จะกินแบบนั้นนะทุกคนก็จะมากินเกลือแร่นะ บำรุงร่างกายนะ โอ้ยไถแปร ไม่ได้ไลฟ์เลยคลิปก็ไม่วิ่งแม่น้องเอ้ย เงียบจิ๊บ เงียบเชียบเลยนะคะ รอยไทเป เอ๊ะทำไมไม่มี แก้ว ห่วงลูกเขานั่นแหละ คลอดแล้วนะคะหน้าตาน่ารักเลยนะ จิรวัฒน์ฉิมสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับนะคะ10 ล้านดวงตานะ ขอบคุณนะคะที่แวะมา รอยไทเป ไม่มีคาราโอเกะ มาเลี้ยงวัวกับเด็กๆสวัสดีครับสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับนะคะสู่ห้องวีชาแนลนะคะ คุณจิรวัฒน์ฉิมสวัสดีนะคะ ที่นี่คือศรีสะเกษนะคะศรีสะเกษ สวัสดีครับคนสวย สวัสดีหญิงเล็กสวัสดีครับคนสวยไม่สวยนะคะไม่สวย ดีไม่สวยนะ ลอยไทเป ลอยไทเปละโอเค ใช่ไหมหญิงเล็กพี่วีไม่สวยใช่ไหม พี่วีจ้ากอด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 ค่ะหญิงเล็กกอดกอดนะคะ สวัสดีคุณจิรวัฒน์จากน้องหญิงเล็กนะคะ ได้น้องขึ้นสู่ เก่ง ระวังหัวนะลูก พี่วีรอสวัสดีค่ะน้องตัวน้องหญิงเล็ก ชมน้องวัวก่อนมาชมน้องวัวชมไหมบ้านผมก็เลี้ยงวัวบ้านวีเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะ วัวมี4 ตัวเพิ่งจะคลอดเมื่อวานโอ้อุตส่าห์เฝ้าตั้งนานนะแต่ไม่คลอดนะ นี่จะเอาฟางให้นะเด็กก็กำลังจะฟางให้ ไม่คลอดนะพอไป ทัศนศึกษากับเด็กแค่นั้นนะ คลอดเฉยเลยนะ <laughs> นี่เขานอนอยู่น่ารักมากเลยน้องเปีย อยู่ในคอกนะคะ บ้านตัวเอง ค่ะพี่วี บ้านตัวเองบ้านใครบ้านพี่หรือบ้านใครหญิงเล็กนี่เขาน่ารักนะคะโมตมิ <laughs> พาเข้ามาตรงนี้นะเพื่อน งั้นผมขอดูหน่อยครับนี่ไง ดูใครดูวีหรือดูวัว นี่เห็นไหมน่ารักไหม น่ารักมาก งั้นผมขอดูหน่อย ดูน้องเขาชื่ออะไร น้องต้นไผ่นะคะ พี่วีไม่ใส่แว่นสายตาอีกแน่ไม่ได้ใส่ น่ารักผุดๆ นี่ หูยาวนะคะ หูยาว ต้นไผ่ ต้นไผ่ ต้นไผ่เฉยเมยนะคะเพิ่งออกเมื่อวานเพิ่งคลอดเมื่อวาน บ้านผมเลี้ยง10 ตัวโอ้รวยมากนะคะเลี้ยง10 ตัว เลี้ยง10 ตัวรวยมาก น่ารักใช่ น่ารัก น่ารักมากแม่เขาห่วงนะพอเราขับรถมานะแม่เขาก็เข้ามาคอกเลย ก็ห่วงลูกเขานะคะ อ่านผิดชีวิตเปลี่ยนทนายสุดหล่อ อ่านอะไรน้องเปียพี่อ่านอะไรผิดคะ คิดถึงนะคะน้องเปีย พี่วีมันอะไรนี่นะคะ น้องต้นไผ่ใช่ค่ะน้องต้น ขยายกล้องเนาะมันก็เลย ลืมไปนะคะทุกคนอาจจะลายตานะ บ้านมีพี่สาวเลี้ยงอยู่คนเดียวนะคะแต่ตัวนี้ก็สาหัสนี่ ขนาดปลูกฟางให้นะ มาเข้ามาลูก ขนาดปลูกฟางให้นะ เนี่ยกองฟางแล้วก็ วัวพี่วีมีกี่ตัววัวมี4นะคะกับลูกเขาตัวหนึ่ง ควายมี4นะคะลูกตัวนึง ได้แต่ลูกชายนะบ้านนี้ได้แต่ลูกชาย ลูกสาวอยู่นู่น <laughs> น้องแมวไปแปะวันวาเลนไทน์ลูกน้องมาแปะทำไมตอนนี้ โอ้เดี๋ยวเพื่อนก็ได้ไม่ครบหรอก เหรอ ควายอยู่ตรงนี้ค่ะกำลัง นอนที่โคลนนะ คนนี้ชื่ออะไรนะคุณเอก คำแพงนะคะน้องคำแพง ฮัลโหลคุณเอื้อสวัสดีคุณเอื้อนะคะ สวัสดีแม่น้องจากหญิงเล็กนะคะ ไปกำลังนอนที่โคลน นี่ อ้าวหมุนหมุน สายเข้านะสายเข้าก็เลยหมุนเนาะ เป็นไรนะคะ ต้องรับสายก่อนนะคะเขาจะมาส่งของ เน็ตไปเมื่อกี้ไม่ไปยังอยู่พี่รับสายไงหญิงเล็ก พี่รับสายเขาจะมาส่งของนะก็เลยรับสาย นี่ น่ารักปะ กำลังเล่นขี้โคลนนะพี่น้อง อันนี้คือสมบัติเด็กๆนะ เด็กๆตามมาสวัสดีค่ะพี่มุ่งมั่นสวัสดีแม่เอื้อปัดจาก น้องหญิงเล็กนะคะขอจ้า พี่ชอบมาดูวัวตัวเล็กๆมันน่ารัก น่ารักมาก พี่วีน้องนุ้ยสวัสดีน้องนุ้ยนะคะ เลี้ยงไม่ยากนะคะทุกวันนี้เนาะจะมีท่อน้ำฉีดน้ำนะ เอาน้ำให้วัวเนาะให้วัวให้ควายนะ มีฟางให้ตัดหญ้าให้นะ ขอบคุณน้องหญิงเล็กนะคะ <laughs> ค่าด้อยเพียงดินไหม เอาค่าด้อยเพียงดินก็ได้ บรรยากาศดีไหมคะตอนเย็น งานก็มีนะคะงานวัดหอมมาลงเด้อ5 กระสอบนะคะคืนนี้คาดว่าจะอยู่ดึก ทางนี้ก็จะปลูกหญ้านะคะทางนี้เนาะ จะปลูกหญ้านะคะ
28-31 มกราคมนี้ มาช็อปที่ TikTok Shop Payday ช็อปวันเงินออก
นี่
แจกคูปองลดแรงสุด
เปิดเพลงแล้วสิพี่วี
คุ้มทุกวันคูปองไลฟ์คุ้ม ลดสูงสุด
คุยได้นะคะคุยได้ว่าจะเปิดเพลงว่าจะร้องเพลงนะ
50% สินค้าแบรนด์ลดสูงสุด 80%พร้อมคูปองส่งฟรี ไม่มี
นี่เขาเล่นขี้โคลนนะคะสปา ค่าได้เพียงดินร้องยังไงตัวเล็ก สวัสดีค่ะพี่วีน้ำอ้อยสวัสดีค่ะน้องจอดค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณน้ำอ้อยนะหรือมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดินโอ้เสียงไม่ไปเลย น้ำอ้อยสวัสดีค่ะพี่แพตตี้สวัสดีพี่แพตตี้พาพี่แพตตี้ไปดูตัวเล็กดีกว่า คนดื้อคนดื้อ พี่พัชชาสวัสดีค่ะจากน้อง นี่นะน้องต้นไผ่นะฮะเขากำลัง นำเสนอนะคะน่ารักตะมุตะมิ อุ้ยทำไมเขาเอาฟาง ถมลูกเขาล่ะนี่ <laughs> สวัสดีครับน้องแม่น้องจากพี่มุ่งมั่นนะ นี่ กินจนถมลูกเลยนะ เบบียังไม่เดินเท่าไหร่นะ เบบียังไม่เดินเท่าไหร่ ปูปูสวัสดีค่ะ เอาลูกเขาซ่อนหรือเปล่าเนี่ย นะ เอาลูกซ่อนไหมเนี่ย น่ารักเด้อปูปู <laughs> เมื่อวานนี้ออกมายังไม่มีวัวยังผอมเล็กนิดเดียวนะคะ นี่โชว์ตัวน้อยนี่ น้องไผ่ใช่น้องต้นไผ่นะคะ สวัสดีพ่อมุ่งมั่นจากน้อง น้ำอ้อยนะคะ ดีนึกว่าแม่เขายังมีท้องอีกนะคะท้องก็ยังใหญ่อยู่นะ สวัสดีปูปูสวัสดีจ้าดีจ้ายังเล็กจากปูปูนะสวัสดีพี่ เสมอค่ะน่ารักใช่โน่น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 เห็นไหมขาเขายาวมากนะ ขาเขายาวมากนะ เดินยังไม่แข็งแรงนะเซเซอยู่นะ กินน่องเลยได้พี่เสมอ กินน้องเรียบร้อยนะ เอ๊ ขาเขายังไงนะ ถ้าเดินยังไม่แข็งแรง มาเบิงง่วงมาเบิงง่วงพี่น้อง พ่อเขาสวยๆนะผิวสีแดงๆนะพ่อเขา ยังเล็กจอดแล้วนะกำลังจะร้องเพลง โน่นไปละ พี่คุณแพตตี้สวัสดีค่ะจากแม่เอื้อนะคะ เอกเปิดไฟไว้ให้วัวยังลูก เด็กน้อยเด็กน้อยหลบมุมกล้องค่ะ ครับ เปิดไฟให้วัวหรือยัง นั่นเปิดไล่ยุงหรือยัง สวัสดีครับเป็นต่อคนหล่อ ใช่ เดี๋ยวจะให้ไปดูนะก็ยืนข้างนอก แล้วภูมิใจนำเสนอนะมันน่ารักนะ เอาเหี่ยวเหี่ยวไงไม่ใช่แมว โน่นโน่นโน่น นี่ มาตลาดแป๊บโอเคค่ะพี่ เสมอจากเป็นต่อนะคะ มันจะร้องเพลงอะไรคะ กองจุ่มอะร้องก็ร้อง กองจุ่มเหรอ กองจุ่มร้องดีๆนะคะ มาค่ะมา มาค่ะมาลองเร็ว
ดู อยากจะทำยังไม่ทัน
ซื้อหมอนไปหาปลอกหมอนที่พอดีไม่มีลองมาดูคลิปนี้ค่ะถ้าซื้อหมอนโทโทรินะคะไซส์ทุกไซส์เลย
อุ๊ย อุ๊ย
1,700 กรัมหรือ 2,500 กรัมไป สามารถที่จะใส่ปลอกหมอนของ Santa Bedding ได้ไซส์ 20 คูณ 30 นิ้ว
เพลงนี้ต้อง
ถูกสุด2ทุ่มคุ้มเกินใครแจกส่วนลดร้านโค้ดคุ้ม
สามแล้วสามแล้ว
50%สำหรับ Shopee
ขอเอาเจ็ดเพลงค่ะ
ช็อปก่อน ลดสูงสุด 80%ห้ามพลาด 1 กุมภา2ทุ่มเท่านั้นช็อปก่อนคุ้ม
นั่งอ่ะ
อยากนั่งไปนั่ง
นั่งตรงไหน
ยายพาไปนั่ง
จะเอาเพลงนี้
เนสกาแฟโรบัสต้า คั่วเข้ม ครบสูตร
จะไป
โอ้ยสิสู้ยังไรนี่ไอ้ บ่ต้องเล่าหลาย
นี่มันโคนี่ อะไรเองกันเลย
เก่งมาก น้องเขาเต้น
ไป ชื่อใจ ขออีกเพลงนะคะ
นี่นี่นี่ขึ้นขึ้นหนูร้องได้ ร้องจำได้หนูร้องได้ อ่ะขึ้นเลย มากับเด็กๆนะคะ มาเลี้ยงวัว วัวกำลังคลอดไป2 วันนะคะน่ารักตะมุตะมิ พัดพาหัวใจเหน็บหนาว ทำฉันเศร้า เหงาเพราะคิดถึงเธอ ผ่านมาแล้วก็อยู่อย่างนี้เสมอ ไม่เคยได้เจอสิ่งที่หวังค้างคาในใจ นี้ ทนไม่ไหว หัวใจช้ำเกินเยียวยา ต้นพาย น้องแคนนี่ตัวนี้น้องแคน ตัวนี้นะอันนี้ เห็นแต่ข้างหลังนะนี่มาแล้วนี่โชว์ <laughs> มืดแล้วเขายังนี่พี่เสมอ เดินก็ยังเซนะคะเด็กน้อยสองวันนะคะเด็กน้อย น่ารักมาก ตัวผู้ลูกชายนะลูกชาย ไป เขี่ยแม่เขาคอก ตัวนี้ แม่อ้อยครับจากน้องแคนนะคะ เปิดไว้คุณวีนะคะฟังเพิ่งตื่นนะขอบคุณคุณแนนนะคะ มีอยู่3ตัวนะคะ จากเงินออมของเด็กน้อยนะของน้องเอกนะคะเงินออมของเขาเนาะ พวกยายๆให้เขามาเขาก็ใส่กระปุกไว้นะคะเขาก็ได้มานี่นะคะ นี่เงินออมของเด็กนะคะ3ตัวนะ <laughs> เงินออมของเด็ก ออมที่โรงเรียนนะคะออม ทุกวันเราไปออมทุกวันเนาะก็จะได้ น่ารักตัวเล็กใช่ ที่เสมอหน้าตาเขาน่ารักมาก พ่อเขาสวยนะพี่เสมอตัวใหญ่ แต่ตัวผู้ก็จะเลี้ยงลำบากนิดนึง ตัวผู้พี่ตัวผู้ ได้ลูกชาย ได้ลูกชายดูบรรยากาศทางนี้สวยงาม ครับฝุ่นเยอะ น้องจะรำไหมลูก ซิงเกิล อยู่อย่างนั้นเลยเป็นไรหรอกก็อยู่ด้วยกันได้ เป็นไรแล้วก็แม่เขาไงเขาก็ไปหา มันน่ะแมลงมาตำเลย เป็นยังเขากลิ่นกันซื้อ ตำบักแข้ง
I03 ค่ะ หน้าจอ 6.7 ประกัน 1ปีประกันศูนย์ค่ะ
เด็กเขาเล่นกันนะคะทุกคนไม่มีอะไรเนาะเด็กๆเล่นกัน
แรม 4 รอม 64 กล้องหน้า
สดชื่นมหาสดชื่น
5 ล้าน กล้องหลัง 13 ล้านบวก
เอ้ยระวังนะลูกระวังไฟนะ
ไปชาร์จไว 15 วัตต์ เพิ่ม memory ความจำได้1เทราไบต์ราคาค่ะ
หิ่งห้อยกับอาจารย์ สวัสดีจ้าพี่ช้างแดงจากคุณเขตนะสวัสดีคุณเขตจากพี่ช้างแดงนะ รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว ไม่มีอะไรจะให้อย่างเขา เธอไม่รักไม่รักหรอกคน อย่างเรา ไม่มีอย่างเขาที่เธอต้องการ เรามันน้อยบุญวาสนา ไม่มีปัญญาจะไปแข่งขัน เขาชนะแต่ขาดลอยอย่างนั้น จะให้ฉันมองได้ไง เอาชนแก้วน้องแทน นี่ชนแก้วต้องบรรยากาศตรงนี้เลยนะ บรรยากาศตรงนี้มีที่ให้นั่งนะน้องแทนแล้วก็มีแก้วมาชน นี่นะผู้บ่าวสงปุ๋ยพี่นะ ในนั้นมีอะไรมีกระดาษทิชชู่นะ ชนแก้วครับ ดูบรรยากาศหลายๆทาง รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว ภายในใจก็ยังแอบฝัน ฝันที่ฟ้าไร้แสงแห่งดวงตะวัน เธออาจจะหันมามองฉันบ้าง แม่บุญขึ้นแล้วใครจะไปหาแม่บุญก็เชิญตามสบายนะคะ เดี๋ยววีไปย้อนหลังเนาะวันนี้ไม่ได้ไลฟ์เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์วันนี้คลิปหลักสิบครับพี่เสมอ คลิปหลักสิบนะคะวันนี้ หลอกน้องสิลูก เอา มันแค่หิ่งห้อย น้อยแสงหมดแรงสู้ไหว เขา เป็นดังตะ วันบนฟ้าไกลที่เธอมั่นใจ ให้เขาเป็นคนสำคัญ เผาปลาเหรอน้องแทน กองเฟืองพอดีเลยเมาจุดไฟกองเฟืองเผาปลาเป็นบ่ ในใจก็ยังแอบฝัน วันที่ฟ้าไร้แสงแห่งดวงตะวัน ฉัน ลืมเลยนะ ลืมคิวนะคะทุกคน ที่ฟ้าไร้แสงแห่งดวงตะวัน หน่อยฉันคงมีความหมาย สวัสดีน้องต้นครับ สวัสดีน้องต้นนะครับ เกมมาลูกมานี่ลูกเกม เป็นอะไรน้องเป็นอะไรอีก น้องเป็นอะไร อยู่กับเด็กๆว้าวุ่นนะคะทุกคน ปวดหัวกับเด็กๆปวดหัวกับเด็กๆนะ เล่นกันก็ระวังสิลูกยายก็มองอยู่ยายมองไม่ทันเด้
ตากผ้าหน้าฝนให้พ้นกลิ่นอับ
ดีจ้าน้องการสวัสดีน้องการนะคะ
ต้องดาวนี่ใหม่ หอมนานเกินคาด
พี่แฟนจากน้องการนะคะ ก่อนจากกันไป เหลือไว้เพียงคำสัญญา ที่ชานชาลา ส่งเธอขึ้นบนรถไฟ หาดใหญ่ยามนี้ความรักที่มีมากมาย รักด้วยหัวใจ ฝากไว้เพียงคำสัญญา ขอบคุณน้องการนะคะที่แวะมานะ จะพาเด็กๆเข้าบ้านกันนะคะทุกคนขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะ เด็กเริ่มหยุมกันแล้วบ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะคะทุกคนลงเลยเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ